สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผม Mr.Oe ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่โครงการ D'habitat นะฮะราชพฤกษ์จาก D'well ครับผม
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้เป็นโครงการเดิมทีเนี่ยเป็นหมู่บ้านเก่า แต่ทาง D'well เนี่ยเขาเทคโอเวอร์ในเฟสสุดท้ายขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เอามาปรับปรุงพัฒนา
ครับผม
renovate ใหม่ในพื้นที่ส่วนกลางบางส่วน
อื
แล้วก็จัดออกแบบรูปแบบบ้านใหม่ในเฟสสุดท้ายที่ทำออกมาเป็นโครงการนี้นะครับ
ม
ซึ่งรูปแบบโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือโครงการ D'habitat ราชพฤกษ์จาก D'well Grand Asset ครับ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวบนถนนราชพฤกษ์นะฮะ ช่วงระหว่างถนนรัตนาธิเบศร์กับวงเวียนพระราม 5 ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการเนี่ยถ้าเราขับรถมาจากทางรัตนาธิเบศร์นะครับ โครงการจะอยู่ก่อนถึงถนนบางกรวยไซน้อย มีทางเข้าอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ แต่จะอยู่บนทางคู่ขนานรูปแบบของโครงการนี้เป็นการนำหมู่บ้านจัดสรรเดิมที่ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์เนี่ยมาพัฒนาต่อครับ โดยทาง D'well เข้ามาเทคโอเวอร์หมู่บ้านเดิม และทำการปรับโฉม renovate สภาพพื้นที่ส่วนกลางใหม่ทั้งหมด รวมถึงการเปิดเฟสใหม่นะฮะพัฒนาแบบบ้านใหม่แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ในที่ดินที่ยังเหลืออยู่ เปลี่ยนชื่อโครงการเป็น D'habitat ครับ ตัวโครงการเดิมทั้งหมดมีเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ประมาณ 100 ยูนิตนะครับ โดยส่วนที่เปิดใหม่เนี่ยจะคิดเป็นที่ดินประมาณ 11 ไร่ แล้วก็จะมีจำนวนยูนิตเปิดใหม่ 56 ยูนิตครับ ตัวบ้านของที่นี่มีขนาดเริ่มต้นประมาณ 55 ตารางวา ไปจนถึงประมาณเกือบๆ 120 ตารางวาครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นทั้งหมด พื้นที่ใช้สอยมีแตกต่างกันไปเริ่มที่ 167 ตารางเมตรครับผม รูปแบบโครงการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในโครงการแล้วนะฮะ
ครับผม
ยืนอยู่กลางถนนในโครงการเลย
กลางถนนเลยฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างปลอดภัยนะ เพราะว่าผมยืนอยู่ตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงยังไม่มีรถผ่านสักคัน
อืม
เพราะว่าโครงการนี้มันไม่ใช่โครงการที่เป็นแบบใหญ่โตอะไรนะ
ครับ
ก็ขนาดพอประมาณ
อืม
นะครับ มีบ้านอยู่ไม่กี่หลังนะครับ โดยที่อย่างที่บอกไปในตอนแรกก็คือ เขาจะมีโครงการนะที่เราคุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะจะเป็นโครงการเฟสแรกๆที่สร้างเสร็จตั้งแต่เมื่อ
อืม อืม
7-8 ปีที่แล้ว
อืม
ก็มีคนย้ายเข้ามาอยู่หมดแล้วแหละ เวลาเรามาซื้อที่นี่เราก็จะเห็นเพื่อนบ้านหมดแล้วแหละว่าใครเป็นใครอะไรยังไง
อืม ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่มันดีนะคุณผู้ชมก็คือ พวกต้นไม้พวกสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ยื
อ ม
มันสมบูรณ์แล้วอย่างเช่นตัวพวกต้นไม้เมื่อก่อนอาจจะปลูกมาต้นเล็กๆปัจจุบันก็เป็นต้นใหญ่ให้ร่มเงาอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อ่า ครับผม
นะครับ ถนนหน้าโครงการเนี่ยถนนในโครงการที่เป็นถนนเมนเนี่ยก็กว้างขนาดเท่าที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่าต่อให้มีคนมาจอดรถหน้าบ้านบ้านละคัน
อืม ครับ อืม
ก็ยังมีพื้นที่พอที่ให้รถขับรถผ่านสวนกันได้แบบไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
ความกว้างคือประมาณ12เมตร
ใช่ดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องจอดรถหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะน้อยลงไป
ครับ
นะครับ เวลาเราเข้ามาในโครงการจนสุดเนี่ยมันจะมาเจอทางแยกตรงนี้ซึ่งแยกออกไปซ้ายขวา จุดที่เป็นจุดเชื่อมก็คือตัวคลับเฮาส์อันนี้
อืม
ส่วนพื้นที่ที่เป็นส่วนของเฟสด้านในนะครับที่ตัว
อืม
D'well เขาเทคโอเวอร์แล้ว renovate ส่วนกลางใหม่แล้วออกแบบบ้านทำใหม่หมดเลยเนี่ยจะอยู่ด้านใน
อืม ก็คือ สร้างบ้านข้างในใหม่เลยอืม
ใช่บ้านของเขาที่ทำใหม่เนี่ยจะไม่เหมือนบ้านของเก่านะคือมีการออกแบบปรับปรุงแบบทำอะไรใหม่หมด
อืม อืม
ให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้เพราะว่ามันก็เปลี่ยนเวลามันก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรแล้ว
ครับ อืม
แต่ส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางอะไรเนี่ยมันเป็นการปรับจากของเก่าแก้ไขจากของเก่าแล้วก็รีโนเวทบางส่วนที่เป็นของเก่าดั้งเดิม
อืม อืม อืม
ให้มันดูน่าใช้มากขึ้น
อืม
คลับเฮาส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูส่วนของคลับเฮาส์กันก่อนแล้วค่อยไปดูบ้านกัน
อืม อ่ะไป
ทางขึ้นส่วนของคลับเฮาส์ของเขาเนี่ยจะมี 2ทางนะทางนี้จะเป็นทางลาด
ครับ
ซึ่งทางลาดเนี่ยไม่ได้เอาไว้สำหรับวีลแชร์รถเข็นเข็นคนแก่อย่างเดียวแต่เอาไว้ลากเด็กมาด้วย
อืม ลากเด็กยังไง
<laughs> เข็นเด็ก
<chuckles> อ๋อ
นะเวลาแบบเด็กๆเราจะพาเด็กมาเล่นน้ำมาอะไรพวกนี้ก็ต้องเข็นขึ้นทางลาดตรงนี้มา
เออ เออก็จริงนะ
ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเดินทางลาดจะขึ้นบันไดเขาก็มีบันไดชุดหนึ่งอยู่ทางด้านนู้นอยู่แล้ว
อืม
ส่วนของคลับเฮาส์เนี่ยพอเดินขึ้นมาเนี่ย จะเป็นพื้นที่โล่งๆ
ครับ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ลมจะโกรกนะพอสมควรโดยที่แยกทางนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของสำนักงานนิติบุคคล
อืม ครับ อืม
ส่วนทางนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็น sales office แต่ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นเล้าเป็นล็อบบี้เล้าสำหรับนั่งเล่นสบายๆอะไรพวกนี้
อืม หรือว่าเวลาเราพาใครมาติดต่อก็คุยตรงนี้ได้
แขกไปใครมาอะไรอย่างนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ
อืม
ส่วนทางด้านนี้พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของลานอเนกประสงค์นะที่อยู่ตรงนี้สามารถมาจัดประชุมลูกบ้านทำนู่นทำนี่อะไรตรงนี้ได้
อ่า ครับ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำ
อ่า
สระว่ายน้ำของเขาเนี่ย จะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะส่วนแรกก็คือส่วนจากุชี่พูล
ครับ
ซึ่งจะเป็นส่วนตื้นดังนั้นเนี่ยเวลาเด็กๆมาเล่นเนี่ยก็เล่นที่สระตรงนี้แหละ
เด็กๆนี่ดีนะมีจากุชี่เล่นด้วย
ใช่กระโดดลงไปนี่ปั่นสบายเลย
เออ เออ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นนอนเล่นอาบแดดนะฮะแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำแบบ lap pool แบบว่ายออกกำลังกายได้เต็มที่ ถัดจากสระว่ายน้ำไปเนี่ยทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ล้างตัวนะครับก็จะมี shower มีอะไรไว้ให้ส่วนเลยไปหน่อยนึงนั่นก็จะเป็นสวนเขาจะจัดสวนเป็นสวนแบบเอาไว้เดินเล่นดูนู่นดูนี่นะครับเป็นสวนแนวราบธรรมดานะครับอันนี้ก็อยู่ทางด้านนู้นครับ
ส่วนฟิตเนสนะฮะก็จะอยู่ทาง เป็นส่วนที่แยกออกมาอยู่ทางด้านข้างของสระว่ายน้ำตรงนี้นะคุณผู้ชมเราก็จะเดินลง step บันไดตรงนี้ลงมานะครับก็จะเจอกับทางเข้าห้องฟิตเนส ตัวฟิตเนสเนี่ยก็จะเป็น arch เป็นเหมือนเป็นห้องกระจกนะครับ ก็คือเป็นห้องกระจกโดยรอบเลยคือเดิมทีเขาก็วางเครื่องเล่นไว้แบบนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นห้องติดแอร์คุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือในวันที่อากาศไม่ได้ร้อนมากนะครับก็สามารถเปิดประตูเปิดหน้าต่างแบบนี้ก็ได้นะฮะก็จะใช้เป็นแบบกึ่ง open air ก็ได้อย่างที่ผมยืนอยู่นี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนอะไรมากมายนักนะครับส่วนทางด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็น deck ไม้ที่อยู่ข้างนอกสำหรับชมสวนที่อยู่ข้างหน้าของฟิตเนสอีกทีหนึ่งนะฮะเวลาเราวิ่งอยู่บนลู่วิ่งแล้วก็มองวิวออกไปข้างนู้นได้นะครับผม
ซึ่งเขาทำเป็น deck นะคุณผู้ชมหมายความว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์สำหรับลูกบ้านเวลาจัดงานปาร์ตี้บาร์บีคิวปีใหม่อะไรก็สามารถมาใช้ลานตรงนี้ได้เป็นลานอเนกประสงค์อีกเช่นกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างนะฮะ
ครับผม
ซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านแบบซีรีส์2เป็นบ้านตัวใหม่ของเขา
ใช่แล้วซึ่งเขาก็กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้
ครับคุณผู้ชมไอตัวบ้านเนี่ยมันขนาดบนพื้นที่ดินค่อนข้างใหญ่หน่อยอันนี้คือบ้านบนที่ดิน90ตารางวา
ครับผม
ซึ่งจะจัดออกมาเป็นตัวบ้านเนี่ยขนาด240ตารางเมตร แต่รูปแบบบ้านเนี่ยจะไม่เหมือนกับรูปแบบบ้านทั่วไปเพราะว่า
ยังไงมิโซ
เขาจะมีบ้านหลังใหญ่อันนึงแล้วก็มีสตูดิโออีกอันนึงคือตัวบ้านหลังใหญ่เนี่ยได้เนื้อที่ประมาณ210แล้วก็แยกกันเป็นสตูดิโออีกประมาณ30
ครับ แต่อันนี้เฉพาะ บ้านหลังที่มีแปลงที่ดินขนาดใหญ่หน่อยเขาก็จะมีสตูดิโอเพิ่มให้
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างนี้คุณผู้ชมสมมุติว่าบ้านขนาดที่ดินเล็กก็จะเป็นบ้านเดี่ยวๆแบบนี้
นะฮะ อืม
ไม่มีสตูดิโอพอบ้านที่เนื้อที่ดินใหญ่เนี่ยคือเขา
อืม
survey มาแล้วว่าลูกบ้านหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ความคุ้มค่าในการใช้สอยของพื้นที่
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีสตูดิโองอกออกมาให้
อืมครับ
นะครับ ส่วนตัวบ้านเนี่ยเขาจัดยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูนะครับเริ่มจากด้านหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแนวรั้วต้นไม้
อืม อืม เดิมทีนี่ ของจริงจะเป็นรั้วปูนสีขาว
ใช่แล้วก็จะมีสลับช่องเปิดไว้ได้บ้างไม่ได้เป็นรั้วเปิดนะก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนโปร่งแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนปูน
ปกติ อืม ครับ
ก็จะเป็นทึบและโปร่งสลับกันไป
แต่อันนี้เขาทำให้ดู
ใช่แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยนะครับคือจะเข้าออกเนี่ยก็จะใช้รถขับรถเข้าออกทางด้านนี้
ครับ
ซึ่งตัวพื้นของที่จอดรถเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันจะได้เป็นพื้นที่เป็นพื้นปูนธรรมดานะ
แต่อันนี้เขาทำเป็นทรายล้างสำหรับบ้านตัวอย่าง
ใช่ก็ให้ดูแต่ slope อะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันก็คือจะปรับ
ครับ
slope ให้บ้านเนี่ยมันสูงกว่าตัวพื้นถนนด้านล่าง
อืม ครับ
แล้วก็ตัวที่จอดรถเนี่ยก็จะมีการเท slope ให้ด้วย
เวลาเราล้างรถอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็จะไหลออกมาที่ข้างนอกนะครับ
ใช่ เวลาเรามาดูบ้านที่โครงการนี้นะคุณผู้ชมคือตัวบ้านเนี่ย ทั่วๆไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีตัวส่วนของหลังคาที่จอดรถ เพราะว่าตัวส่วนของหลังคาที่จอดรถแบบมาตรฐานแบบนี้เขา
ครับ
จะทำให้หลังจากที่โอนบ้านเรียบร้อยแล้ว
อันนี้จะเป็นโครงเหล็กนะฮะ
ใช่เป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นหลังคานะครับที่เป็นแบบไม่ได้ทึบจนแบบไม่ได้ทึบสนิท
อืม
ก็จะมีแสงส่องผ่านบ้าง
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย เนื่องมาจากว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่เป็นแบบซื้อบ้านแบบลักษณะแบบนี้แล้วอาจจะมีการต่อเติมหรือทำหลังคาที่จอดรถอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้ตัวหลังคาลักษณะแบบที่โครงการเขาจะทำให้
ก็ให้บอกเขาก่อน
ใช่จะได้ไม่ต้องทำเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
อืม
มีรูปแบบของการออกแบบบ้านเนี่ยที่ถูกใจตัวเองอยู่แล้วอยากจะปรับที่จอดรถอยากจะทำอะไรยังไงแบบไหนก็จะได้ทำได้เต็มที่
อืม อืม
ส่วนเวลาเราเดินเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยในส่วนของที่จอดรถเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยมันยก step up ขึ้นมาจากที่จอดรถอีกหน่อยนึงก็อย่างที่บอกนะครับคือเผื่อเราล้างรถทำนู่นทำนี่เนี่ยมันจะได้ไม่เลอะเทอะ
ครับผม อืม อืม
แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเขายกระดับสูงขึ้นมาจากสวนด้วยนิดนึงดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเดินเข้าเดินลงสวนก็จะมี
อืม
step หน่อยนึงนะครับ
ครับผม
ซึ่งพื้นที่สวนเนี่ยเขาก็จะจัดพื้นที่สวนได้พอประมาณนะครับอันเนื่องมาจากว่ามันเสียพื้นที่ให้กับสตูดิโอไปส่วนหนึ่ง
อืม
ตัวสวนเนี่ยมันจะมีสวนหน้าบ้านกับสวนข้างบ้านนะซึ่งพื้นที่สวนตรงนี้ค่อนข้างใหญ่สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบปลูกต้นไม้ก็จัดหนักเอาต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาปลูกได้เลย
เพราะว่าพื้นที่ก็มีเยอะอยู่นะฮะ
ใช่มีพื้นที่รับแดดได้เต็มที่ด้วย
อืม
แต่สำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนที่อาจจะคิดว่าเอ้ยฉันไม่ได้อยากจะได้ทำสวนทำอะไรมากมาย
อืม
ก็อาจจะต่อเติมตรงนี้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือจะทำเป็นสระว่ายน้ำทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาอะไรก็ทำได้
อืม ใช่ซึ่งมันก็ยังมีระยะพอที่จะสามารถแบบทำได้อยู่นะครับ
ใช่ ส่วนของบ้านนี้นะคุณผู้ชมไอ้สตูดิโอเนี่ยมันจะแยกออกมาต่างหากจากบ้านเลยดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานของมันเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ครับ
ส่วนรูปแบบมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่าครับ
อ่ะ ไปกันเลยครับ
เราก็เข้ามาในตัวบ้านตัวอย่างแล้วนะคุณผู้ชมซึ่งประตูทางเข้าที่เราเข้ามาเนี่ยจะเป็นทางเข้าจากทางส่วนของโรงรถ
ครับผม อืม
แต่เขามีทางเข้าอีกชุดหนึ่งส่วนตรงซึ่งเข้ามาทางส่วนของ living area นะฮะ
ใช่แล้วครับซึ่งพอเราเข้าเปิดประตูนี้เข้ามานะฮะมันจะมีพื้นที่เล็กๆนิดนึงเนี่ยก่อนที่เราจะขึ้นบันไดชั้น2 ในบ้านของจริงเนี่ยมันจะไม่มีนะครับแต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดมาให้ดูเพราะว่าพื้นที่ของบ้านหลังจริงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่มีผนังแบบนี้นะคุณผู้ชมมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆแต่ว่าในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาใส่ผนังมาให้ดูแล้วก็ติดกระจกมาให้แบบนี้นะฮะเพื่อที่ว่าเขาจะกั้นพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นโฟเย่เป็นสัดส่วนหน่อยนะครับผม
อืม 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 ใช่ครับซึ่งมันดีนะเพราะว่ามันก็จะเป็นส่วนบังสายตาด้วย
ใช่ตรงนี้เราเอากล่องรองเท้าอะไรมาวางก็ได้นะครับ
ใช่แล้วตรงนี้จะเป็นพื้นที่การออกแบบซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะก็คือเขาทำเป็นส่วนผนังเว้าเข้ามา
ครับ อืม
แล้วก็ทำเป็น ชุดเก้าอี้เล็กๆแบบนี้แล้วก็มีลิ้นชักแบบนี้ซึ่ง
อืม อืม
เอาไว้เนี่ยเวลาเราก่อนจะออกจากบ้านเราจะได้หยิบรองเท้ามาใส่ถุงเท้ารองเท้าแล้วก็เดินออกไปอะไรง่ายๆนะ
อ่า สะดวกหน่อยตรงนี้
ใช่แล้วก็อันนี้คือบันไดขึ้นชั้น2ซึ่งพื้นที่ใต้บันไดแน่นอนก็คือเขาก็ทำเป็นห้องเก็บของอยู่แล้วแหละแต่ห้องเก็บของของที่เนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่มากอันเนื่องมาจากว่าพื้นที่ใต้บันไดส่วนหนึ่งเขาทำเป็นส่วนของ powder room หรือห้องน้ำเล็กๆสำหรับรับแขกซึ่งตัว powder room เนี่ยมันจะไม่มีส่วนอาบน้ำนะจะมีพวกโถสุขภัณฑ์กับอ่างล้างหน้าล้างมือเท่านั้นเองไว้ให้แขกเข้าห้องน้ำด้านนี้นะครับ
ใช่แล้วครับแล้วพอหลังจากประตูบ้านเข้ามานะฮะตรงนี้ก็จะเข้ามาส่วนของในบ้านแล้วก็จะเจอกับส่วน living area ก่อนเรามาดูฟังก์ชันแรกนะฮะก็จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีนะครับคุณผู้ชมอันนี้เขาจะใส่มาให้ดูมีพื้นที่สำหรับวางโซฟา2ที่นั่งแล้วก็มี armchair เพิ่มอีกตัวหนึ่งโต๊ะกลางอีกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ
วาง armchair วาง daybed ตรงนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะวางโซฟาขนาดใหญ่ตัว
อืม อืม
L หรือจะวางโซฟา3ที่นั่งก็ได้นะบูม
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่ทำมาเพราะว่าอันเนื่องมาจากว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่อให้วางโซฟาชุดใหญ่อลังการเต็มที่ตรงนี้
อืม อืม
พื้นที่วางทีวีมันก็อยู่แค่ตรงนี้อยู่ดี
อ๋อครับผม
ดังนั้นเนี่ย ถึงโซฟาจะชุดใหญ่ทีวีวางตรงนี้มันก็ไม่ center แล้วมันก็ยังเป็นพื้นที่ที่มันไม่ได้ใหญ่มาก
อืม อืม
ที่เขาทำแบบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านหลังนี้มีจุดรับแขกอยู่2จุด
อืม
อันนี้จุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุด main รับแขกมันอยู่ที่สตูดิโอด้านนอก
อ๋อครับผม
ซึ่งมันแยกออกไปจากตัวบ้านเลยดังนั้นเนี่ยเราจะรับแขกจัดปาร์ตี้อะไรกันเต็มที่เนี่ยก็ไปอยู่ด้านนู้นเลย
อืม อ๋อแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็ใช้สำหรับคนในครอบครัวก็พอ
ใช่มานั่งเล่นรอข้าวเสร็จบ้างดูทีวีเล็กๆน้อยๆบ้างดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่เน้นมากนะ
นะฮะ อ่า ใช่ ครับผมแล้วผมจะให้ดูคุณผู้ชมดูพื้นที่ตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะซึ่งมันจะเชื่อมต่อระหว่าง โซฟาดูทีวีกับโต๊ะกินข้าวตรงนี้มันจะมีผนังส่วนที่เว้าเข้าไปด้านออกไปนอกบ้านอย่างนี้นะครับซึ่ง ตรงนี้เขาตั้งใจเพื่อที่เขาจะให้เราบิ้วพวกตู้เก็บของใส่มาตรงนี้เลยนะครับผมมันจะได้ไม่มาเกะกะทางเดินนะครับมันก็บิ้วเข้าไปในผนังเลยซึ่งอันเนี้ยเล็กไปด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมสามารถบิ้วให้มันเต็มผนังเต็มเพดานได้เลยนะ
ใช่เพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะบ้านที่อยู่กันหลายๆคนอ่ะนะแล้วมักจะเก็บของกันในห้องนอน
ใช่
แล้วเวลาจะลงมาใช้งานพวกหนังสือนู่นนี่นั่นของส่วนตัวก็ต้องเดินไปหยิบแล้วก็เดินลงมา
อ่า
วางกันเกะกะมั่วซั่วไปหมดดังนั้นเนี่ยการมีตู้เก็บของชั้นล่างสำคัญสำหรับบ้านที่อยู่กันหลายๆคนเพราะว่ามีอะไรไม่เรียบร้อยเก็บใส่ในตู้ไปซะของที่ตัวเองต้องใช้ข้างล่างนะครับ
ครับ อืม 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 ครับ
ส่วนตรงนี้เขาวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้ดูเป็นโต๊ะขนาด6ที่นั่ง
ครับ อืม
ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะถ้าสมาชิกเราเยอะๆเราจะวาง8ที่นั่ง10ที่นั่งก็ได้เพราะมันมีสเปซเหลือพอที่จะวางได้อยู่แล้ว
อืม อืมแต่อันนี้เขาก็ทำมาให้สัมพันธ์กับจำนวนห้องนอนคือ3ห้องนอนก็ประมาณ 5-6 คนเนาะ
ใช่ ก็สำหรับบ้านพื้นที่แบบครอบครัวขนาดกลางอ่ะนะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว
อืม ครับ อืม
ส่วนพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยจะอยู่ติดกับส่วนเตรียมอาหาร ซึ่งตรงนี้เขาทำมาเป็น pantry ตัว L นะ
ครับ
ก็จะเป็น pantry ตัว L ตัวใหญ่เลยนะตรงมีพื้นที่เก็บของพอประมาณ ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นเก็บของได้นะครับ
อืม อืม
พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่ทำครัวจริงจัง
ครับ
แต่จะเป็นพื้นที่แบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้มีกลิ่นมาก อย่างเช่น
อืม
ลวกมาม่า
อืม
ทำกาแฟ
ทำสลัดอะไรเงี้ย
ชงโอวัลตินทำอะไรเล็กๆน้อยๆทำแซนด์วิชกินตอนเช้าอะไรอย่างนี้ทำคอนเฟกอะไรพวกนี้
อ่า ครับผม
เวลาเรามาเนี่ยเราไม่ต้องเข้าครัว เราก็มาทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็นั่งทานได้
อืม อืม
ออกไปทำงานอะไรก็เตรียมอะไรตรงนี้ได้
ครับ
หรือวันที่แบบรวมญาติอะ แบบตรุษจีนอะไรต่างๆนานาก็มาทำอะไรกันตรงนี้มาช่วยกันทำได้
อืม เตรียมอาหารหั่นผักกันตรงนี้ข้างในทำครัวนะฮะ
ใช่ ส่วนครัวจริงๆอ่ะจะเป็นครัวปิดอยู่ทางด้านนี้ซึ่งเขาจะมีประตูปิดนะ
ครับ
ก็เวลาเราทำครัวด้านในจะได้ไม่มีกลิ่นออกมา
ครับผม
ครัวด้านในเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ จะเป็นครัวที่เป็นครัวไทย เราประกอบอาหารทำอะไรได้เต็มที่ แต่เขาไม่ได้ติดอะไรมาให้นะ อันนี้เราต้องมาติดเครื่องดูดควันอะไรพวกนี้เอง เขามีส่วนระบายอากาศอยู่ทางด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดแพนที่ที่เราทำวางเตาแก๊สล้างจานอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าง ซึ่งเอาไว้วางตู้เย็นอีกชุดหนึ่งเผื่อเราจะใส่พวกอาหารสดอะไรต่างๆนานา แล้วก็ตรงนี้ ควรจะเอาเป็นแพนทรีเล็กๆ หรือทำเป็นตู้เก็บของมาวาง เพราะว่าไว้เก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆ มันจะได้สะดวกนะครับ ทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของหลังบ้าน อันนี้ก็เปิดเชื่อมออกไปด้านนอกเพื่อระบายอากาศก็ได้ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็ตามมาตรฐานทั่วไปแหละ ก็คือเป็นส่วนตากผ้าส่วนทำอะไรต่างๆ ที่อยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีชุดพิเศษนะ ก็คือหน้าต่างเวลาทำอาหารเสร็จ เวลาเราทำอาหารเสร็จแล้วครับ ก็ส่ง
นี่คือพ่อครัวนะคุณผู้ชมนี่คือเด็กเสิร์ฟก็เอาไปเสิร์ฟตรงนู้นนะครับ
ก็ส่งไปตรงนู้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ครัวทางด้านหลังเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้นะเขามีส่วนของสตูดิโอซึ่งอยู่ทางด้านนอกอีก
อืม
ไปดูกัน
ครับ
เราก็เดินออกมาจากส่วนของตัวบ้านซึ่งเป็นตัวบ้านหลักแล้วนะ
ครับ
ก็จะมาส่วนของสตูดิโอเนี่ย แต่ว่าการทางเชื่อมของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นไม้ระแนงเทียม
อ่า อืม
ปูไว้เชื่อมระหว่างสองบ้าน
เราจะได้ไม่ต้องเดินเหยียบหญ้าเข้ามาไง
ใช่ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะออกแบบยังไง แล้วอาจจะออกแบบให้ตรงนี้มันดูเหมือนสะพานโดยการทำเป็นบ่อน้ำเล็กๆไว้ด้านข้างสองข้าง
อืมครับ
หรือจะจัดเป็นสวน private จะจัดอะไรยังไงก็จัดได้แล้วแต่เรานะครับ
อืม
พอเข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนกั้นไว้ชุดหนึ่งนะครับ ก็เดินเข้ามาในส่วนของสตูดิโอ
ครับ
ซึ่งห้องสตูดิโอเนี้ยเนื้อที่ภายในมันอยู่ประมาณ 30 ตารางเมตร
ครับ
ซึ่งก็ขนาดพอๆกับพวกคอนโดมิเนียมเล็กๆห้องหนึ่งเลยนะ
อื มอืมจริงนะ
สตูดิโอเนี้ยเขาออกแบบมาเนี่ยมีอะไรบ้างเราค่อยๆดู เริ่มจากตรงนี้เป็นห้องโล่งๆขนาดสี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยมโล่งๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ
อ่า
ตัวห้องน้ำเขาก็จะมีส่วนอาบน้ำมีอะไรไว้ให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อย ส่วนพื้นที่หน้าห้องน้ำเขาเว้าเข้าไป
ฟังก์ชันครบ
แล้วก็วางระบบเดินท่ออะไรไว้ให้เรียบร้อย แปลว่าตรงนี้สามารถทำเป็นครัวเล็กๆ
อืม
หรือทำเป็นแพนทรีเตรียมอาหารได้ก็ยังได้นะ
อืมใช่แล้วครับแล้วฝั่งนี้นะเขาก็จะทำเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีนะคุณผู้ชมก็คืออันนี้เขาจัดมาเป็นโซฟาตัว L วางทีวีด้านนู้นนะฮะแล้วด้านซ้ายของผมเนี่ยก็จะเป็นผนังกระจกสำหรับ มองวิวที่เป็นสวนของด้านนอกของหน้าบ้านเรานะครับผม
ด้านหลังเนี่ยโซฟาเนี่ยเขาทำเป็นโต๊ะเล่นเกมซึ่งจัดวางเก้าอี้ไว้4ตัวครบขาพอดี
คบขายังไงนะพี่เหงา
เวลาเรานั่งทำบัญชีคิดเลขเล่นโดมิโนอะไรอย่างนี้ไงบูมนะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แบบทำให้จริงๆอ่ะบางคนที่ไม่ได้ทำกิจกรรมบนโต๊ะนี้ก็นั่งดูทีวีอะไรไปสิ
จริงด้วยนะฮะ ใช่
ส่วนตรงนี้ก็คือนั่งอะไรไปนั่งนับแต้มนับอะไรไปใช่ซึ่งในความเป็นจริงนะคุณผู้ชมห้องนี้สัดส่วนที่เขาออกแบบมาเพื่อ
ก็มีปฏิสัมพันธ์กันนะฮะ
ให้เหมาะกับการเอาไปแต่งไง โดยที่ว่าเราสามารถใช้งานได้หลากหลายมากเราจะทำเป็นโต๊ะเป็นที่ทำงานก็ได้ห้องนี้หรือเราจะทำเป็นส่วนรับแขกแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นลานปาร์ตี้ก็ได้เพราะว่ามันสามารถทำเป็นแผนที่ได้นี่ใช่ไหม
ครับผม หรือว่า ใช่แล้วถ้าเกิดบางบ้านอาจจะมีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้
ใช่เพราะมันมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วครับคุณผู้ชมห้องนี้เป็นห้องซึ่งออกแบบมาให้จับปรับอะไรต่างๆได้ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันบ้างดีกว่าครับ
ใช่ อเนกประสงค์ ไป
โถงบันไดของบ้านหลังนี้จะอยู่ติดกับส่วนทางด้านหน้าบ้านนะคุณผู้ชม
ครับผม
พอเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอส่วนที่เป็น Family Area ติดอยู่กับส่วนของหน้าห้องแบบนี้
ครับ
ซึ่งชั้น2เนี่ยเขาจะมีช่องแสงอยู่ในส่วนโถงบันไดหมดเลยนะ
ตรงนี้จะเป็นผนังหน้าบ้านหมดเลยนะ
ใช่ซึ่งช่องแสงเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันส่องแสงธรรมชาติเข้ามาในส่วนของเรียกว่า
อืม
Family Area ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ยังช่วยส่องแสงลงไปในส่วนของโถงบันไดด้านล่างด้วย
อืม อ
ดังนั้นเนี่ยตอนกลางวันืเราไม่ต้องเปิดไฟอ่ะเดินขึ้นเดินลงมันก็สว่างทั้งบ้านแบบนี้แหละ
ม ใช่แล้วคุณผู้ชม แล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ Family Area นะครับคุณผู้ชม ซึ่ง โดย รูปแบบของพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบแคบยาว ดังนั้นถ้าเราจะมานั่งดูทีวีอะไรตรงนี้มันคงจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราต้องวางโซฟาตรงนี้ทีวีติดอยู่นู่น ระยะดูทีวีก็ไม่ค่อยเหมาะสม ตรงนี้เขาก็เลยจัดเป็นมันก็เลยเหมาะสมที่จะจัดเป็นแบบ แนว library เล็กๆนะครับ หรือว่าเป็นแบบพื้นที่นั่งทำงานสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าตรงนี้ห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ก็เดินออกมานั่งทำงานเล็กๆตรงนี้ หรือว่าเรามีลูกๆนะครับ ตัวเล็กๆ เราให้ทำตรงนี้เป็นโต๊ะทำการบ้านก็อยู่ในสายตา
ใช่เด็กก็นั่งทำการบ้านเล่นคอมอะไรไปตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นชั้นหนังสือแบบอะไรพวกนี้มันก็จะโอเคหน่อยนะครับเด็กจะไม่ต้องคลุกอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับ
ใช่ อืม
ส่วนของห้องนอนข้างบนเนี่ยมีอยู่3ห้องนะโดยที่มีห้องนอนเล็กอยู่ตรงนี้2ห้องแล้วก็ master bedroom อีกด้านหนึ่งห้องนอนเล็กทั้ง2ห้องเนี่ยไม่มีห้องน้ำในตัวแต่จะใช้ห้องน้ำร่วมกันเป็นห้องนี้นะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็มีฟังก์ชันครบแหละมีพื้นที่ยืนอาบน้ำมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์นะแล้วก็แบ่งห้องนอนออกมาเป็น2ส่วนมาดูส่วนของห้องนอนห้องนี้ก่อน
ครับ
ห้องนอนห้องนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับมีช่องแสง2ด้านนะครับก็เปิดรับลมได้พอเปิดทั้ง2ด้านปุ๊บลมมันจะโกรกทันทีนะครับพื้นที่ มีเยอะพอประมาณสำหรับเด็กๆอยู่คนเดียวหรือ2คนก็ได้เตียงเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียง5ฟุตหรือ6ฟุตก็ยังได้นะครับเขามีพื้นที่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเด็กอยู่คนเดียววางเตียงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะได้เผื่อไว้วางโต๊ะทำงานโต๊ะอเนกประสงค์สำหรับให้เด็กเขาใช้นะครับตรงนี้วางตู้เสื้อผ้าได้ตู้เสื้อผ้าวางได้ขนาดใหญ่เลยโดยที่ยังเหลือพื้นที่วาง sideboard ดูทีวีหรืออะไรตรงนี้อยู่ปลายเตียงได้ด้วยนะครับ
ส่วนห้องเมื่อกี้เป็นห้องของลูกสาวนะฮะมาดูห้องลูกชายกันบ้างนะคุณผู้ชม ห้องลูกชายนี่พื้นที่เก็บของอาจจะไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็เป็นห้องเล็กกว่านะครับ ใส่เตียงได้3 ฟุตครึ่งเหมือนกัน วางตู้เสื้อผ้าทางด้านนี้ ลูกชายก็อาจจะไม่ได้มีตู้เสื้อผ้าเยอะนะครับ แล้วก็คงไม่ต้องอะไรมาก มีโต๊ะหัวเตียงวางอันนึง แล้วด้านปลายเตียงเนี่ยก็ติดทีวีได้นะครับผม
จริงๆเด็กผู้ชายเนี่ยให้ถุงนอนอันเดียวพอป่ะบูม
ต้องมีถุงเท้าอีกอันหนึ่งพี่
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอนะครับส่วนของ Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมตัว Master Bedroom จะเป็นส่วนของห้องซึ่งอยู่ติดกับส่วนของทางหน้าบ้านดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมีลูกสาววัยรุ่นเนี่ยจะได้คอยเปิดหน้าต่างดูได้ว่าใครมาส่งลูกเราครับแล้วก็เข้ามาในห้องเนี่ย ห้อง Master Bedroom เนี่ยก็ไม่ได้เน้นพื้นที่ที่มันใหญ่มากนะแต่ฟังก์ชันของเขาก็ค่อนข้างครบแหละตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับซึ่งมีระยะปลายเตียงค่อนข้างเหลือเฟือนะครับวาง sideboard วางทีวีได้แต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้มันมีหน้าต่างบานเล็กๆอยู่อันนึงเวลาเรา วางทีวีตรงนี้เนี่ยแสงมันจะส่องเข้ามาดังนั้นเนี่ยม่านตรงนี้อาจจะต้องแทบจะปิดอยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าหน้าต่างได้ดีไหมดีถ้าเกิดว่าเราเปิดหน้าต่าง2ชุดนี้นะครับลมมันก็จะโกรกระบายอากาศได้ดีเพราะไม่งั้นอ่ะมีหน้าต่างด้านเดียวเนี่ยนะครับต้องคอยเปิดประตูช่วยเพื่อให้ลมมันโกรกนะครับ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ เรียก ว่า walk-in closet เป็นเขาทำเป็นตู้เสื้อผ้าชุดใหญ่มาให้แบบนี้ซึ่งถ้าใส่ประตูกั้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องแต่งตัวได้แล้วนะครับโดยที่มีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้นะครับตัวห้องน้ำขนาดก็พอใช้ได้นะครับก็มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีพื้นที่ยืนอาบน้ำปกติแต่
Walk in closet
อาจจะวางอ่างอาบน้ำไม่ได้สำหรับผู้ชายที่ติดอ่างหรือคุณผู้หญิงที่ชอบนอนอาบน้ำแช่น้ำนานๆอาจจะต้องมีการ adjust ปรับห้องนิดนึงนะครับเพื่อให้มันสามารถวางอ่างอาบน้ำได้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราดูบ้านตัวอย่างเสร็จไปแล้วนะฮะ Mr.Oe ครับ โครงการ D'habitat ราชพฤกษ์นี่เหมาะสมกับใครพี่
ก็เรียกว่าเหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านราชพฤกษ์นะครับคือถนนราชพฤกษ์เนี่ยมันเป็นต่อไปจะเป็นถนนที่สำคัญมากเพราะมันเชื่อมพื้นที่ระหว่างนอกเมืองกับในเมือง แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขากำลังมีการปรับปรุงขยายขนาดของถนน
อืม
และปรับปรุงจุดทางข้ามอะไรต่างๆ
อืม อืม
ซึ่งมันจะทำให้ถนนเนี่ยเมื่อทำแล้วเสร็จเนี่ย
อืม
จะมีการเดินทางที่สะดวกมากขึ้นมาก
อืม
ปัจจัยข้อนี้มันทำให้เริ่มมีพวกโครงการบ้านเดี่ยว โครงการทาวน์โฮมเนี่ยมาอยู่ในย่านราชพฤกษ์ค่อนข้างมาก
ครับ อืม
ซึ่งการที่มีชุมชนคนมาอยู่อาศัยในย่านนี้มากขึ้นเนี่ยทำให้เกิด community mall ซึ่งก็จะมีอยู่หลายจุดแล้วนะ
อืม มีห้างมาเพิ่มขึ้น
ใช่ แล้วก็จะมีร้านค้า มีมินิมาร์ท มีอะไรพวกนี้เริ่มเปิดเข้ามามากขึ้น
ครับ อืม
ทำให้มันยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้มันมีการอยู่อาศัยซึ่งสะดวกสบายมากขึ้นไปอีก
ครับ
ตัวโครงการเนี่ยเป็นบ้านซึ่งทำออกมาเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางนะ
ครับ
แบบอยู่อาศัยประมาณสัก 5-6 คน จอดรถ 2 คันอะไรประมาณนี้
อืม อืม ครับ
ซึ่งรูปแบบบ้านที่เขาออกแบบมาเนี่ยก็จะเอื้อให้มีพื้นที่สวนพอประมาณหรือจะต่อเติมตกแต่งขยายขนาดก็พอทำได้
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นบ้านเดี่ยว
อืม
นะครับ แต่ตัวโครงการนี้อย่างที่เราบอกไปตอนต้นนะฮะคุณผู้ชม มันเป็นโครงการซึ่ง Take over ส่วนที่เป็นส่วนที่เฟสสุดท้ายของหมู่บ้านหลังหมู่บ้านนี้ มาทำใหม่ปรับปรุงใหม่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ เราจะเห็นเพื่อนบ้านที่เขาอยู่มาก่อนแล้ว เราจะเห็นเลยว่าบ้านเขาเป็นยังไงอะไรยังไงใครอยู่ที่นี่บ้างนะครับ
อืม
แล้วก็จะมี facility และมีความสมบูรณ์ของพวกต้นไม้อะไรต่างๆ ซึ่งมันสมบูรณ์พร้อมสำหรับการอยู่อาศัยแล้วต้นไม้ก็ต้นใหญ่
อืม อืม
คลับเฮาส์สระว่ายน้ำอะไรต่างๆ มันก็มีพร้อมแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เรียกว่า ต้องการโครงการที่มันแบบพร้อมอยู่ได้จริงๆจังๆ
อืมครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ D'habitat ราชพฤกษ์จาก D'well นะครับผมสำหรับรายละเอียดอื่นๆและรีวิวเจาะลึกนะฮะสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์เวลา 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ thinkofliving.com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ thinkofliving.com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด